ทุกคนพี่ด้าเริ่มซนแล้วนะ พอพี่ด้า พี่ด้าหายแล้วนะทุกคน ซนได้แล้วใช่ไหมด้า น่ะ พี่ด้าเริ่มซนแล้วทุกคน อ่าเห็นไหมทุกคนเสียงมาแล้วเริ่มจะบ่นแม่แล้วด้วย บ่นแม่แล้วด้วยเดิมพาน้องอลิสวิ่งแล้วด้วย อ่าใครซนนะเมื่อกี้นะแม่ถ่ายรูปไม่ทันขโมยตับพี่หมีเลียปากแลบๆเลยแม่วางตับพี่หมีแป๊บเดียวเองใช่ไหม ใช่ไหมพี่ด้า พี่ด้า ด้า กี้พี่ด้าจะขโมยเนี่ยเนี่ยจะโดนกลัวโดนแม่ดุไงทุกคนเนี่ยเห็นไหมซนแล้วซนแล้วนี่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 ดูพี่ด้าซน พี่ด้าอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋ เริ่มซนแล้วทุกคนหายแล้วแหละกินอาหารได้เยอะแล้วค่ะ มันได้กินอาหารได้เยอะแล้ว แล้วก็เล่นแล้ววิ่งเริ่มเล่นวิ่งเล่นกับน้องได้แล้ว ทำอะไรนะด้า ทำอะไร ทำอะไรครับ น้องนิดอยู่ไหนน้องนิดมาดิ พี่ด้าอยู่ไหนวะพี่ด้าอยู่ไหนวะ พี่ด้าสนยังพี่ด้าสนไหมเนี่ยดูอุ๊ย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 คนดูไม่ได้ดิทุกคน ทุกคนดูไม่ได้ดิเอ้ยใครสนนะเมื่อกี้ใครขโมยกินตับพี่หมีหืมพี่ด้าเหรอ ใช่ไหม ใช่ป่ะแม่เห็นลากตับพี่หมีลงมาน่ะพี่ด้าเหรอลูก หืม ทักทายเพื่อนๆได้หรือยัง ทุกคนขอบคุณนะที่ห่วงใยแพนด้านะ พี่ด้าหายแล้วดูตุ๊กตาพี่ด้าอยู่ทุกคน หายยัง หายยัง ฮะหายยังลูก พี่ด้าหายยัง หายแล้ว ซนแล้วเนี่ยพี่ด้าเตรียมบ่นแม่แล้วทุกคน พี่ด้าเตรียมบ่นแม่แล้วพี่ด้าไปวัดกับแม่ไหมเนี่ย ด้า ด้า ด้าไปวัดกับแม่ไหม ไปปะ มาลูกเนาะ ไปไหมลูก ฮะ ไปหน่อยนะ นะ ไปหาหลวงตาไง นะ ตาก็คิดถึงพี่ด้านะไปปะ ไปไหมลูก ฮะ ไปปะโอ้ กระโดดใส่แม่เลยแม่ชวนไปวัดทุกคนพี่ด้ากระโดดใส่แม่เลยทุกคนดูสิ ด้ามันร้ายอ่ะ
ผมก็ไม่รู้มันต้องทำเข้าขั้วลบทำไม